สวัสดีครับ บริษัทเพชรประเสริฐจำกัด ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน เพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยตลอดการเดินทางของท่าน เราขอแนะนำข้อควรทราบ มารยาท และความปลอดภัยในการโดยสารรถของบริษัท ในการสำรองที่นั่งทุกครั้ง กรุณาแจ้ง จุดหมายปลายทาง จำนวนคน ความประสงค์ในการเดินทาง เช้า บ่าย หรือค่ำ แจ้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์ที่ชัดเจน สำหรับท่านที่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนค่าโดยสาร กรุณาแสดงบัตรต่อพนักงานจำหน่ายตั๋ว และพนักงานต้อนรับบนรถเพื่อตรวจสอบก่อนขึ้นรถทุกครั้ง หากท่านมีเด็ก กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อวัดส่วนสูง เด็กที่สูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรขึ้นไป จะต้องซื้อตั๋วราคาปกติ เมื่อท่านได้ตั๋วโดยสารแล้ว กรุณาตรวจสอบวันที่ เวลารถออก และชานชาลาขึ้นรถ ควรตรวจสอบค่าโดยสารกับจำนวนเงินที่จ่ายให้ครบถ้วน ขอแท็กติดสัมภาระจากเจ้าหน้าที่ และเขียนแท็กติดสัมภาระของท่านให้ชัดเจน เพื่อป้องกันการสับเปลี่ยนหรือสูญหายครับ ท่านควรมาก่อนเวลารถออกอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง โดยเฉพาะท่านที่ขึ้นณจุดระหว่างทาง เนื่องจากเป็นรถวิ่งระยะทางยาว และเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางของท่าน เวลาเดินรถจึงอาจเกิดความคลาดเคลื่อนได้บ้าง ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศและสภาพถนนครับ
สัมภาระติดตัวระหว่างการเดินทางที่มีขนาดใหญ่และน้ำหนักมาก เช่น กระเป๋าเสื้อผ้า กล่องบรรจุของ ควรเก็บไว้บริเวณช่องเก็บของด้านข้างรถ ท่านละไม่เกิน สอง ชิ้น น้ำหนักรวมไม่เกิน ยี่สิบ กิโลกรัม หากมีจำนวนมากกว่านี้ หรือเป็นสิ่งอื่นที่ไม่ใช่สัมภาระ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการเก็บค่าระวางในอัตราที่บริษัทกำหนด และอย่าลืมเรียกใบเสร็จจากเจ้าหน้าที่ และเก็บไว้พร้อมให้เจ้าหน้าที่ตรวจทุกครั้งนะคะ สำหรับของมีค่า เช่น กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก หรือกระเป๋าสะพายขนาดเล็ก เราขอแนะนำให้ท่านนำไว้กับตัว หรือเก็บไว้บริเวณช่องเก็บของบนรถโดยสารค่ะ บริษัทขอสงวนสิทธิ์ ห้ามนำสิ่งของต่อไปนี้ขึ้นไปกับรถโดยสารเด็ดขาด เช่น สัตว์เลี้ยง หรือสิ่งมีชีวิต อาวุธมีคม เช่น มีด อาวุธปืน และเครื่องกระสุน วัตถุไวไฟ เช่น น้ำมัน ดอกไม้เพลิง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาหารที่มีกลิ่นฉุน เช่น ทุเรียน ปลาร้า แป้งหมัก และสิ่งของผิดกฎหมายทุกชนิด ทั้งนี้รวมถึงวัตถุที่ไม่ได้บรรจุในกระเป๋า หรือภาชนะที่เหมาะสมในการขนส่งที่ปลอดภัยด้วยนะคะ ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยในการเดินทาง บริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่จำหน่ายตั๋วโดยสาร และปฏิเสธในการขึ้นรถสำหรับผู้โดยสารที่มีอาการมึนเมา และท่านที่มีสภาพร่างกายไม่พร้อมในการเดินทาง หรือเป็นโรคติดต่อในการเดินทาง ในขณะรถวิ่ง ท่านควรรัดเข็มขัดนิรภัยอยู่ตลอดเวลา เพื่อความปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน และนั่งประจำอยู่กับที่ค่ะ ไม่ควรเดินไปมา เพราะในขณะที่รถเคลื่อนไหว ท่านอาจเสียหลักล้มและบาดเจ็บได้ รถของเราจะจอดเฉพาะจุดที่บริษัทกำหนดไว้เท่านั้นค่ะ ท่านที่มีความประสงค์จะลงณจุดใด กรุณาแจ้งพนักงานต้อนรับบนรถให้ทราบล่วงหน้าทุกครั้งนะคะ ท่านสุภาพสตรีที่พบปัญหาถูกลวนลาม กรุณาแจ้งพนักงานต้อนรับบนรถของเรา และเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในการใช้บริการรถโดยสารร่วมกัน กรุณาอย่านำอาหารที่มีกลิ่นฉุนขึ้นมารับประทานบนรถ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และงดสูบบุหรี่ภายในรถและภายในห้องน้ำบนรถค่ะ กรุณาอย่าคุยโทรศัพท์เสียงดัง และเปลี่ยนเป็นระบบสั่นในเวลากลางคืนด้วยนะคะ
ไฟอ่านหนังสือสำหรับกลางคืน อยู่บริเวณเหนือศีรษะ ที่พักน่องอยู่ด้านล่างบริเวณเบาะที่นั่งของท่าน สำหรับเบาะนั่ง ท่านสามารถปรับเอนได้ตามสะดวก โดยยกคันบังคับ บริเวณด้านข้างเก้าอี้นั่งของท่าน รถของเรามีห้องสุขภัณฑ์ไว้บริการ อยู่บริเวณชั้นหนึ่ง บันไดทางขึ้นชั้นสอง และหลังเสร็จธุระส่วนตัวของท่านแล้ว กรุณากดน้ำเพื่อทำความสะอาดด้วยนะครับ
ก่อนที่ท่านจะลงจากรถโดยสาร กรุณาตรวจสอบสัมภาระ และทรัพย์สินสิ่งของมีค่าต่างๆ ให้เรียบร้อย ท่านใดที่ฝากสัมภาระ พนักงานของเราจะรอท่านอยู่บริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านข้างของรถ กรุณาเตรียมตั๋วเพื่อติดต่อขอรับสัมภาระด้วยนะคะ หากท่านต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือแนะนำบริการ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ call center ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ได้ทุกวันนะคะ info at phetprasert dot com facebook slash phetprasert tour w w w dot phetprasert dot com และพนักงานทุกคนค่ะ
พวกเราขอสัญญาว่าเราจะนำท่านเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยและตรงเวลา และหวังว่าท่านผู้โดยสารจะได้รับความสะดวกสบายตลอดการเดินทางของท่าน ขอขอบคุณที่ใช้บริการของบริษัทเพชรประเสริฐจำกัด สวัสดีครับ